เจริญพรญาติโยมนักท่องเที่ยวและผู้ปฏิบัติธรรม โยมจะได้รู้จักสวนขวดสุพรรณ ซึ่งเจอโดยบังเอิญ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ถ้าเราอยากจะฉลาด เราเห็นอะไรก็ตาม เราก็จะต้องมาพินิจพิจารณาว่ามันเกิดประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวมอย่างไรบ้างอาตมาไม่ได้เป็นผู้ที่ฉลาด แต่บังเอิญไปบิณฑบาตก็บินอยู่ทุกวันนั่นแหละ แต่ไปเห็นโยมเขาเก็บขวดที่เป็นขวดใสๆโลละสิบห้าบาท แล้วก็โยนขวดพลาสติกสีเขียวๆส้มๆสวยๆโยนทิ้ง ก็ถามว่าโยมทำไมไม่เก็บแล้วเนี่ยขวดสวยๆเนี่ย เขาบอกว่าโลละบาทกว่าจะได้โลหนึ่งเนี่ยมันเก็บตั้งเยอะเสียเวลา สู้เก็บขวดใสๆไม่ได้ ไม่มากเท่าไหร่ก็ได้ตั้งสิบห้าบาทโลหนึ่ง ก็เอาไปขาย พอดีโยมเขามีก็ปรากฏว่าขอ โยมเขาบอกว่ามีเก็บไว้เยอะเลยนะมีบางบ้านเก็บไว้เยอะเอาไว้ขายแต่มันขายไม่ได้ ถ้าจะเอาก็ถวาย โยมก็เลยถวายมา เมื่อถวายแล้วก็เออที่สวนปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยมันมีบ่ออยู่แล้วเด็กมาสวดมนต์โยมมาสวดมนต์เวลานั่งกรรมฐานมันใกล้บ่อก็กลัวเด็กมันจะคลานลงบ่อไป ก็เลยคิดว่ากำลังจะหาสิ่งที่ล้อมอยู่ก็ไปซื้อยางมาประมาณดักสิบห้าเส้น ยางก็เส้นละสิบบาทก็ร้อยห้าสิบ เมื่อเอามาแล้วก็ต้องใช้ตังค์เยอะ แล้วก็หายากจึงคิดว่าเอาขวดนี่แหละเอามาทำมาร้อยกันเด็กตกน้ำ เมื่อทำรั้วไปแล้วมันเหลือ ก็เลยทำให้โยมเขาร้อย ให้เด็กให้เณรช่วยกันร้อยทำทางเข้า ก็กลายเป็นคอกวัวคอกควาย เมื่อโยมเห็นสีสะดุดตาเป็นรั้ว ก็เห็นว่าเออมันมีประโยชน์นี่นะสวยๆมันมีประโยชน์ ก็พากันมาบริจาค พอดีช่องสามก็มาถ่าย ถ่ายวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นแหละ เมื่อโทรทัศน์ออกไปแล้วเขาดู เมื่อเขาดูว่าเออขวดมันขายไม่ได้ราคาถูกที่เก็บกันไว้สวยๆไม่รู้จะทำประโยชน์อะไร บางบ้านก็เอาไปห้อยท้ายรถ ซาเล้งบ้าง เอาไป ห้อยไว้ที่บ้านบ้าง ตามต้นไม้บ้าง ทางเลี้ยวเข้าบ้านบ้าง ก็เลยเอามาพามาบริจาค เมื่อบริจาคมันก็เหลือ ก็กลายเป็นว่าทำเป็นโบสถ์ เป็นเจดีย์ เป็นวิหาร ต่อมาก็เป็นเขาวงกต ทำเป็นสัตว์ ทำเป็นนรก ทำเป็นดอกไม้ ทำเป็นกระเช้า ซึ่งสามารถจะทำเป็นสังเวชนียสถานสี่ ซึ่งไปอินเดียคราวนั้นก็ตั้งใจว่าจะทำที่นี่ให้ได้ ตังไม่มี เมื่อมีขวดก็เลยเอาขวดเนี่ยทำเป็นสังเวชนียสถานสี่ เมื่อทำไปแล้วโทรทัศน์ช่องต่างๆรวมทั้งหมด ยี่สิบสาม ช่อง รายการดังๆก็มาถ่าย เมื่อมาถ่ายออกก็ทำให้คนรู้จักคนก็มาเที่ยวกันเต็มไปหมด ก็มีปัจจัยเลี้ยงดูลูกหลานคนงาน แม่ค้าก็เอาของมาขาย ทีนี้เมื่ออยู่ต่อมาต่อมาคนก็เริ่มจางลง เพราะว่าขวดนั้นเริ่มพังบ้าง เนื่องจากว่าไม้ลวกหรือลวดเนี่ยจะอยู่ไม่เกินสองปีก็ต้องเปลี่ยนต้องหักต้องพัง ก็เลยใช้ปัจจัยวนเวียนอยู่ในเนี้ย ขวดปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็นล้านๆลูกแล้วแหละ ก็ทำไปเรื่อยๆ นะทำเป็น อ่า โบสถ์บ้าง โบสถ์ใหม่บ้าง ทำเป็นซุ้ม ทำเป็นดอกไม้ประดับต่างๆ คนก็ยังมาอยู่เรื่อยๆ เมื่อโควิด มาจึงจำเป็นต้องปิด ต้องปิดสวนขวดลงเนื่องจากว่าทางวัดป่า สวนขวดก็เป็นไปตามวัดป่าเมื่อประกาศ ไม่ให้มีกิจกรรมก็ต้องหยุด ทีนี้ เมื่อหยุดปกติที่ตรงนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรมเป็นที่ของอาตมาเอง มีเนื้อที่อยู่ห้าไร่สองงาน ก็สร้างเป็นวัดไม่ได้ก็เอาเป็นที่ปฏิบัติธรรม เนื่องจากว่าญาติโยมวัดป่า เด็กเณรวัดป่าเป็นที่ท่องเที่ยว เมื่อบวชแล้วจัดกิจกรรมก็จะมาธุดงค์กันที่นี่หรือไปตามป่าในที่ต่างๆ ก็คิดว่าไม่ต้องไปหาแล้วก็เลยปลูกเป็นสวนไผ่เกิดขึ้น แล้วก็ต่อมาเป็นสวนขวดอย่างที่โยมได้เห็น ซึ่งเราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยมันเป็นอนัตตา ก็คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ต้องมีความเปลี่ยนแปลง ไปตามกาลเวลา ก็ทำใจอยู่ว่าแผ่นดินที่พ่อแม่ให้มาหรือว่าแผ่นดินของเราเนี่ย ได้อดีตพระมหากษัตริย์พร้อมทั้ง ปู่ย่าตาชวดด้วยช่วยกันสร้างป้องกันจากอริศัตรูต่างๆรักษามาให้เรา ก็พยายามทำให้เกิดประโยชน์ที่สุด ให้เป็นที่ท่องเที่ยวบ้าง ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ให้เป็นที่สวดมนต์ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ เราก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ปัจจุบันนี้ก็ปลูกต้นโพ แล้วก็ปลูกขนุนน้อยนาพุทรามังคุด มะละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ แล้วก็มีพวกชมพู่พวกมะยมพวกมะกอก หรือพืช ผลไม้ต่างๆมาปลูกรวมไว้ที่นี่ โดยให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันปลูกดูแลคนละต้น แล้วก็มาปลูกแล้วถือว่าเป็นของส่วนรวมเป็นของแผ่นดิน ใครมีโอกาสก็มากินมาดูแลหรือใครตายไปแล้ว ก็จะเอากระดูกส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาฝังไว้ใต้ต้นที่เขาปลูก เพื่อลูกหลานจะได้มากราบไหว้มาบูชามาระลึกถึงว่า ต้นนี้ผลไม้ต้นนี้ญาติเราปู่ย่าตายายเราปลูกไว้ ฉะนั้นก็จะเป็นประโยชน์และส่วนหนึ่งก็ปลูกต้นโพ ต้นโพก็เป็นต้นไม้พระพุทธเจ้าซึ่งอายุยืนนานปลูกแล้วไม่มีใครไปทำฟืน เนื่องจากว่าต้นโพเนี่ย เหมือนกับเป็นมิ่งขวัญใบลักษณะของใบก็คือเป็นรูปหัวใจให้ความรัก เป็นเอกลักษณ์ว่าคนเราต้องมีความรักต้องมีความสามัคคีกลมกลืนซึ่งกันและกัน ต้องให้ความร่มเย็นแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ต่อไปก็เป็นตึกรามบ้านช่อง ถ้าไม่มีต้นไม้ร่มไม้หรือที่ปฏิบัติธรรมไว้เนี่ย แล้วนกจะไปอยู่ที่ไหนปัจจุบันเนี่ยโยมเห็นเปล่าแล้วว่าที่เจริญ นกก็ไปอยู่ตามชายตึกชายอะไรบางทีโยมไม่พอใจก็เอายาเบื่อบ้าง ไปไปล่าไปทำลายซึ่งเขาก็จะไม่มีที่อยู่ แม้เขาเองเขาก็ต้องรักษาเผ่าพันธุ์ของเขาไว้ ก็มองไว้อนาคตว่าต่อไปก็จะเป็นที่ที่ให้ร่มเงาแก่สัตว์ทั้งหลายแก่คนเข้ามา ปัจจุบันนี้ก็ทำซีดี ทำเกี่ยวกับเรื่องธรรมะลานโพซึ่งต้นโพเนี่ยยังต้นแค่ศอกเดียว ก็ปลูกไว้แล้วประมาณ สี่สิบห้าสิบ ต้น ก็จะไม่สร้างอะไรมากมายปัจจุบันสร้างไว้แล้วก็มีปัญหาแค่ขวดหน่อยเดียวปีสองปีก็พัง ถ้าถ้าสร้างวัตถุอะไรใหญ่ๆเดี๋ยวก็พังคนดูแลก็ไม่มี ก็เอาไว้เป็นที่สำหรับ ทำประโยชน์ปฏิบัติธรรมหรือเข้าฟังธรรมเป็นที่มาเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจแก่ประชาชนทั่วไป ที่นี่ไม่เลือกว่าศาสนาไหนก็ตามพุทธคริสต์อิสลามซิกหรือศาสนาไหนก็ตามให้เข้ามาได้หมด พวกแผ่นดินโลกที่เราอยู่เนี่ยอันที่จริงแล้วไม่มีใครเป็นเจ้าของเป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของพ่อแม่ธรณี เป็นสมบัติของในหลวงเป็นสมบัติของปู่ย่าตายาย ซึ่งเป็นที่ที่พวกเราจะสร้างบารมี ซึ่งไม่มีใครเป็นเจ้าของมาเป็นเจ้าของกันแค่ ซึ่งก็จะต้องมาเป็นเจ้าของมาดูแลกันชั่วคราว เหมือนกับปู่ย่าตายายพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดที่ผลัดกันมาดูแลจนมาถึงเรา เราก็ดูแลบริหารให้ดีที่สุด และพวกเราก็จากไป ฉะนั้นก็เชิญมาเที่ยวมาพักมาผ่อนหย่อนใจได้ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ มาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมได้ ถือว่าเป็นของส่วนรวมนะโยมนะ เจริญพร